สวัสดีครับ เพื่อให้ออกเสียงชื่อจีนได้อย่างถูกต้อง ในครั้งนี้จึงได้ดำเนินการเปลี่ยนโปรแกรมที่ใช้ออกเสียงนะครับ
หกสิบ เศษหกสิบเอ็ดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเล่ม สิบเก้า ยี่สิบ แรงเอเย่เสี่ยวเทียนสามารถที่คลายปัญหาในดินแดนสือเทียนได้สำเร็จครอบครองฐานที่มั่นอย่างมั่นคง ด้านหยางอิงหลงกลับคิดดำเนินแผนขโมยฟ้าเปลี่ยนตะวัน ให้พี่ชายฝาแฝดของเย่เสี่ยวเทียนสวมรอยแทนเขา ในสองเล่มนี้ถือว่าเป็นการหักเหลี่ยมเฉือนคมของพระเอกกับบอสของเรื่อง ก่อนที่เนื้อเรื่องจะขมวดเข้าสู่ช่วงสุดท้ายในเล่มต่อไป ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างฝั่งพระเอก ช่วยให้เขาสามารถเอาชนะอีกฝั่งได้อย่างง่ายดาย เหมือนกับหลายๆครั้งที่ผ่านมาจนทำให้แทบไม่ต้องลุ้นอะไร แต่ยังคงความสนุกแฝงอารมณ์ชวนขบขันตามสไตล์ของเยี่ยกวนเอาไว้อย่างครบถ้วน รวมทั้งฉากเกี้ยวพาราสีเหล่านางเอกทั้งหลายด้วย ชวนให้ติดตามอ่านจนกระทั่งจอบอ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป หลังเย่เสี่ยวเทียน พระเอก สามารถจับตัวจันหลงจางอี้จางหวีฮานเฉาสุยอี้ได้ทางด้านตระกูลหยางตระกูลจางและตระกูลจันได้ส่งคนมาเพื่อขอไถ่ตัว ยกเว้นตระกูลเฉาหลี่ชิวฉือที่ปรึกษาพระเอก จึงเสนออุบายให้ตระกูลจางยอมมอบอำนาจการปกครองเมืองถงเหยินให้กับตระกูลอี้ มีอี้จินถิง ภรรยาของเย่เสี่ยวเทียนเป็นถูซือปกครองเมืองส่วนตระกูลหยางก็มาอยู่ภายใต้อำนาจของเย่เสี่ยวเทียนอีกครั้ง ส่วนทางด้านตระกูลจันยังปฏิเสธการเข้าพบโดยให้เหตุผลว่าจะพบกับยังหัวหน้าตระกูลเท่านั้น ทางด้านตระกูลเฉากับโดนตระกูลถงนำกองกำลังเข้ายึดพื้นที่ก่อนที่จะลุกมายังตระกูลจันเป็นเป้าหมายต่อไป เดือดร้อนให้ตระกูลจันต้องตั้งบุตรของจันหู น้องชายจันหลงที่ตายไป เพื่อเป็นผู้นำตระกูลแทน ตามแผนของหลี่ชิวฉือ เพื่อมาเจรจากับเย่เสี่ยวเทียน ทำให้เย่เสี่ยวเทียนยกกำลังมาช่วยโดยแลกกับการเกี่ยวดองกันคือต้องให้จันหนิงเอ๋อ เสือครองฟ้า หนึ่งในสามเสือกุ้ยโจว แต่งเข้ามาเป็นฮูหยินที่สามของเย่เสี่ยวเทียนซ่งเสี่ยวหมี่ คู่มั่นเถียนปิงฮุย ที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของเถียนปิงฮุย พี่ชายเถียนเมี่ยวเหวิน จึงฆ่าอุ้ยเย่ที่เป็นคนสั่งวางระเบิดการตลาดทำให้โดนจับเย่เสี่ยวเทียนที่ไปรับตัวยังเถียนเมี่ยวเหวิน ฮูหยินใหญ่พระเอก เสือขาว หนึ่งในสาม เสือกุ้ยโจว ที่ตระกูลเถียนจึงผลักดันเถียนเจียซินที่เถียนเมี่ยวเหวินหมายตาเป็นผู้นำตระกูลเถียนคนต่อไป ให้ออกไปแก้ไขปัญหาของตระกูลซ่งช่วยเหลือยังคุณหนูตระกูลซ่งกลับทางราชสำนักได้สำเร็จจนทำให้เถียนเจียซินเป็นที่ยอมรับของผู้คน ทางด้านของหยางอิงหลงได้ดำเนินแผนขโมยฟ้าเปลี่ยนตะวัน โดยให้เย่เสี่ยวอัน พี่ชายฝาแฝดพระเอกปลอมตัวเป็นเขา เริ่มต้นจากวางแผนหลอกให้อีกฝ่ายมาดูงิ้วแล้วมีคนทะเลาะกันจัดฉากให้เหมือนว่าโดนฆ่าตาย ก่อนจับตัวไปแล้วเกลี้ยกล่อมให้ทำหน้าที่แทนเย่เสี่ยวเทียน ถึงตอนแรกเย่เสี่ยวอันจะปฏิเสธ แต่พอพบว่าเย่เสี่ยวเทียนตายแล้วตนโดนจับไปแทนที่น้องชาย จึงต้องกลับไปยังเขาหนิวโถจึงต้องมีแต่สวมรอยเป็นเย่เสี่ยวเทียน เพราะโดนเถียนฉือเฟิ่ง ฮูหยินสามหยางอิงหลง กับเถียนปิงฮุยที่รอดชีวิตจากการระเบิดจนต้องเสียขาและใบหน้าเสียโฉมหลอกว่ามีแต่วิธีนี้จึงจะสามารถช่วยชีวิตทุกคนบนเขาหนิวโถได้แต่พอถึงยามค่ำคืนเย่เสี่ยวอันกลับได้พบเย่เสี่ยวเทียนที่รอดชีวิตจากการช่วยเหลือของเถียนปิงฮุย เพราะหลังจากผ่านการรอดตายมาทำให้เสียโฉมและขาไป เขาจึงฝากความหวังไว้ที่เย่เสี่ยวเทียนในการดูแลน้องสาวแทน จึงร่วมมือกันซ้อนแผนขโมยฟ้าเปลี่ยนตะวันของหยางอิงหลง หลังจากเย่เสี่ยวเทียนสามารถหลอกยังเถียนฉือเฟิ่งว่าเขาคือเย่เสี่ยวอันที่สวมรอยเป็นเย่เสี่ยวเทียนสำเร็จ จึงได้ทราบถึงไส้ศึกทั้งหมดที่แฝงเข้ามาอยู่ในเขาหนิวโถแล้วทำทีเป็นให้เถียนเมี่ยวเหวินจัดการกับทุกคน โดยทำตัวว่าโดนคุมตัวเพราะเถียนเมี่ยวเหวินทราบแล้วว่าเขาคือเย่เสี่ยวอันที่ปลอมตัวมา เป็นการหลอกเถียนฉือเฟิ่ง ทำให้เถียนฉือเฟิ่งที่ไม่ทราบความเป็นจริงต้องเสียสละคนมาบุกช่วยยังเย่เสี่ยวอันออกไป ก่อนที่จะวางแผนเอามาสวมรอยเป็นเย่เสี่ยวเทียนอีกครั้งหนึ่ง พร้อมทั้งปล่อยข่าวลือว่าเถียนเมี่ยวเหวินต้องการฆ่าสามีเพื่อกุมอำนาจของเขาหนิวโถไว้ ดอกจันเพื่อช่วยเหลือเย่เสี่ยวเทียนที่เข้าใจผิดเป็นเย่เสี่ยวอัน ทำให้เถียนฉือเฟิ่งวางแผนโดยการจับตัวบุตรชายของหลอต้าเฮิง น้องชายร่วมสาบานพระเอกเพื่อให้อีกฝ่ายพาขึ้นเขาหนิวโถ สร้างความโกรธแค้นให้กับหงอ้วนงั่น บิดาหล่อต้าเฮิง ผู้นำกลุ่มโจรรวงผึ้งภายใต้สำนักความมั่นคงแห่งแผ่นดิน โกรธถึงขนาดบุกพาคนไปทลายที่ซ่อนของเถียนฉือเฟิ่งเพื่อช่วยหลานชายกลับมา ทำให้เถียนฉือเฟิ่งต้องหนีตายแม้จะช่วยเหลือเย่เสี่ยวเทียนได้สำเร็จก็ตาม ในเวลาเดียวกันจั่นหนิงเอ๋อกับเซี่ยอิงอิง เสือแดงชาติ หนึ่งในสามเสือกุ้ยโจว ก็แสร้งทำเป็นทายาทผู้ใหญ่ขึ้นเขาหนิวโถมาคาดคั้นถึงความจริง ร่วมด้วยเหล่าถูซือผู้มีอำนาจในพื้นที่คนอื่นๆก็มาร่วมด้วย โดยใช้เหตุผลคือมาร่วมงานแต่งงานของเย่เสี่ยวเทียนกับจั่นหนิงเอ๋อและเซี่ยอิงอิง แต่จริงๆคือต้องการมาดูว่าเย่เสี่ยวเทียนกับเถียนเมี่ยวเหวินมีปัญหากันจริงหรือเปล่า เถียนฉือเฟิ่งจึงให้เย่เสี่ยวเทียนเข้าใจผิดว่าเป็นเย่เสี่ยวอัน เปิดเผยตัวเพื่อบีบบังคับให้เถียนเมี่ยวเหวินยอมรับว่าเขาเป็นเย่เสี่ยวเทียนตัวจริงแต่พอเย่เสี่ยวเทียนเปิดเผยตัวก็ทำการจัดการจับกุมยังเถียนฉือเฟิ่งที่เป็นทั้งภรรยาและที่ปรึกษาของหยางอิงหยงเอาไว้ ก่อนที่เขาจะจัดพิธีแต่งงานกับจันหนิงเอ๋อและเซี่ยอิงอิงต่อ โดยฮ่องเต้ยังให้ฉีปออีที่กลายเป็นขันทีมาอวยพร ทางด้านหยางอิงหลงที่กำลังลังเลว่าจะก่อกบฏหรือไม่ เพราะในเวลานี้ราชวงศ์หมิงกำลังเปิดศึกอยู่อีกสองด้านคือหนึ่ง ช่วยเหลือโชซอนรบกับญี่ปุ่นสอง ปอไปก่อกบฏจึงคิดจะฉวยจังหวะนี้ก่อการอีกรายหนึ่ง เขาโดนปิดข่าวว่าทั้งญี่ปุ่นและปอไปเยอร์ยอมพ่ายแพ้แล้ว กลับทราบข่าวเถียนฉือเฟิ่งที่โดนจับตัวและโดนยังเย่เสี่ยวเทียนซ้อนแผน ส่วนบุตรชายคนรองที่โดนราชสำนักจับไว้เป็นตัวประกัน เพื่อต้องการจะแจ้งข่าวชัยชนะของราชวงศ์หมิงถึงกับลอบหนีออกจากเมืองก็โดนสังหาร จนทำให้หยางอิงหลงตัดสินใจก่อกบฏขึ้น ปลหนึ่ง อี้จินถิงมีบุตรสาวคนแรกให้กับเย่เสี่ยวเทียนสอง เย่เสี่ยวเทียนได้พบกับเซเวียสุยอู่ หญิงสาวคนแรกที่เขารักอีกครั้งได้พบว่าเธอแต่งงานกับไขว้ผิง เพื่อนของเขาที่มอบให้ดูแลเธอจึงยินดีกับทั้งสอง